งานวิวาห์ที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้ม กลับกลายเป็นค่ำคืนแห่งฝันร้าย เมื่อเจ้าสาวกลับมีสองคน และหนึ่งในนั้นกำลังซ่อนความลับสยองขวัญ ที่แม้แต่เจ้าบ่าวก็ไม่อาจหนีรอด เบื้องหลังพิธีแต่งงานครั้งนี้คืออะไร และใครกันแน่คือเจ้าสาวตัวจริง วิวาห์สะเทือนวงการตำรวจกับเจ้าสาวแฝดคู่ ความจริงเบื้องหลังคืออะไรกันแน่ เสียงดนตรีบรรเลงก้องอยู่ภายในห้องโถงใหญ่ แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับชุดแต่งงานสีขาวที่งดงาม แขกผู้มีเกียรติเต็มห้องต่างส่งสายตาชื่นชม เจ้าบ่าวยืนในชุดเครื่องแบบตำรวจเต็มยศ ใบหน้าคมเข้มเต็มไปด้วยความภาคภูมิ เขาก้าวช้าๆไปยังเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือ แต่ทันทีที่ม่านสีทองถูกเปิดออก ผู้คนทั้งงานต่างอ้าปากค้าง ไม่ใช่เจ้าสาวเพียงคนเดียวที่ปรากฏ หากแต่มีสองคนที่เหมือนกันราวกระจกสะท้อน ร่างบางในชุดเจ้าสาวสองชุด ยืนเคียงข้างกันดวงตาคมหวานเหมือนกันทุกประการ เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วงาน บางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ กลิ่นดอกกุหลาบหอมแรงยิ่งขึ้น ราวกับตอกย้ำบรรยากาศที่ตึงเครียด เสียงหัวใจของเจ้าบ่าวเต้นถี่ ดังก้องในหูจนเขาแทบไม่รับรู้เสียงอื่นใด เหงื่อเริ่มผุดบนหน้าผาก สายตาของเขาสั่นไหว ไม่รู้ว่าควรหันไปมองใคร ทั้งสองรอยยิ้มช่างละไม้จนแทบแยกไม่ออก ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้องโถง มีเพียงเสียงหายใจหนักของผู้คน และเสียงเครื่องปรับอากาศที่ดังคลอเบาๆ ทันใดนั้นแสงไฟบนเพดานกระพริบวูบวาบ เงาดำทอดยาวบนพื้นพรมสีแดง บรรยากาศกลับเย็นยะเยือกอย่างประหลาด สายตาของแขกหลายคนเริ่มมืดพร่า ร่างของหนึ่งในเจ้าสาวสั่นไหวราวภาพลวงตา ก่อนจะเผยให้เห็นร่องรอยบางอย่างใต้ผิวหนัง คล้ายรอยแผลเก่าที่ถูกปกปิดไว้ เสียงร้องตกใจดังขึ้นจากมุมห้อง เด็กน้อยคนหนึ่งชี้ไปยังเวทีด้วยความกลัว ดวงตาของเจ้าบ่าวเบิกกว้าง ขณะที่ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย เจ้าสาวทั้งสองหันหน้ามามองกัน รอยยิ้มที่เคยงดงามกลับแข็งทื่อ แววตาคมกริบราวกับซ่อนมีดไว้ภายใน เสียงไวโอลินที่บรรเลงอยู่หยุดลงกระทันหัน เหลือเพียงความเงียบที่กดดันหัวใจทุกดวงในห้องโถง กลิ่นควันเทียนเริ่มอบอวลคลุ้งปนกับกลิ่นดอกไม้ ชวนให้รู้สึกเวียนหัวแปลกประหลาด เจ้าบ่าวขยับริมฝีปากพยายามเอ่ยคำถาม แต่เสียงของเขากลับติดอยู่ในลำคอ เพียงเสียงหายใจหอบสั้นดังแทรกออกมา ดวงตาของเจ้าสาวคนหนึ่งเริ่มเปลี่ยนสี ประกายแปลกประหลาดวาบผ่านในแววตา เธอหันไปจ้องตรงๆที่แขกทุกคน จนผู้คนต้องเบือนหน้าหนีด้วยความหวาดหวั่น อีกคนกลับยิ้มอ่อนโยน ทว่ามือขาวซีดกำแน่นจนเส้นเลือดผุด เล็บยาวกดลึกลงในฝ่ามือจนเลือดซึม หยดลงบนชุดเจ้าสาวสีขาวสะอาด ความสับสนปกคลุมทั่วทั้งงาน แขกหลายคนเริ่มลุกหนีจากเก้าอี้ เสียงเก้าอี้ขูดลากไปบนพื้นหินอ่อนดังก้อง ยิ่งเพิ่มความวุ่นวายให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้น เจ้าบ่าวก้าวถอยหลัง แต่เงาของเจ้าสาวทั้งสองกลับยาวเหยียด ทอดไปบนพื้นจนบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ คล้ายสัตว์ร้ายที่กำลังคืบคลานออกมาจากความมืด เจ้าบ่าวกัดฟันแน่น เสียงลมหายใจของเขาหนักราวกับถูกกดทับ ความเย็นจากพื้นพรมซึมผ่านรองเท้า จนขาทั้งสองสั่นไหวโดยไม่อาจควบคุม แขกบางคนร้องไห้สะอื้น บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายอย่างลนลาน แสงแฟลชวาบสะท้อนบนใบหน้าของเจ้าสาวทั้งคู่ เผยให้เห็นรอยยิ้มที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เจ้าสาวคนหนึ่งยิ้มราวกับผู้ชนะ อีกคนกลับยิ้มทั้งน้ำตาที่รินอาบแก้ม เสียงสั่นเครือหลุดออกมาแผ่วเบา เขาคือของฉัน คำพูดนั้นก้องสะท้อนในโถงกว้าง จนแชนเดอเลียด้านบนสั่นสะเทือน เศษคริสตัลเล็กๆหล่นลงมากระทบพื้นเสียงดังกราว บรรยากาศกลับน่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าเดิม เจ้าบ่าวยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงยังดังชัดเจนในหัว เหมือนใครบางคนกระซิบอยู่ข้างหูเขา เสียงนั้นเย็นยะเยือกจนขนลุกไปทั้งร่าง เขาหันไปมองอีกครั้ง แต่ร่างหนึ่งของเจ้าสาวกลับเริ่มซีดจาง ผิวหนังเหมือนถูกลอกออกทีละชั้น เผยเงาเลือนรางบางอย่างที่ไม่ควรปรากฏต่อสายตาใคร เสียงกรีดร้องของแขกดังระงม หลายคนวิ่งกรูกันไปที่ประตู แต่ประตูไม้โอ๊กกลับปิดสนิท ราวกับถูกผนึกด้วยแรงที่มองไม่เห็น แสงไฟบนเพดานกระพริบถี่ เงาของเจ้าสาวที่ซีดจางบิดเบี้ยว เปลี่ยนรูปเป็นร่างสูงโปร่ง ใบหน้าไร้เค้าโครงมนุษย์ สายลมเย็นพัดวูบเข้ามาในห้อง เปลวเทียนดับพรึบในคราวเดียว เหลือเพียงกลิ่นไหม้จางๆ และเสียงหอบหายใจของผู้คนที่สิ้นเรี่ยวแรง เจ้าสาวอีกคนก้าวออกมา น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่อาจหยุด มือสั่นระริกยกขึ้นชี้ไปยังเงาดำ นี่ไม่ใช่ฉัน นี่คือสิ่งที่ตามมาหลอกหลอนตลอดชีวิต เสียงของเธอสั่นพร่า แต่ทุกถ้อยคำแทงทะลุเข้าไปในใจเจ้าบ่าว เขารู้สึกเหมือนพื้นใต้ฝ่าเท้ากำลังสั่นสะเทือน หัวใจเต้นแรงจนเกือบหลุดออกจากอก เงาดำค่อยๆก้มศีรษะลง รอยยิ้มโค้งแปลกประหลาดผุดขึ้นบนใบหน้าไร้รูป จากนั้นเสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อน ก้องกังวานทั่วทั้งห้องโถงราวกับมาจากใต้ดิน เสียงหัวเราะนั้นหนาและหนัก สั่นสะเทือนผนังห้องโถงเก่าแก่ จนภาพวาดบรรพบุรุษบนผนังเริ่มเอียง กรอบไม้โบราณส่งเสียงลั่นราวจะหักพัง แขกบางคนทรุดลงคุกเข่า มือปิดหูแน่นเพื่อหลีกหนีเสียงประหลาด แต่ยิ่งพยายามหนีเสียงก็ยิ่งชัดเจน เหมือนแทรกซึมเข้ามาในเลือดเนื้อ เจ้าบ่าวยืนตัวแข็ง สายตาจับจ้องไปที่เงาดำซึ่งยืดร่างสูงชะลูด ดวงตาสีแดงสองดวงปรากฏขึ้นกลางความว่างเปล่า จ้องเขาอย่างไม่กระพริบ กลิ่นคาวโลหะลอยโชยในอากาศ คล้ายเลือดสดที่เพิ่งไหลอง เขาสะอื้นเบาๆในลำคอ ร่างกายสั่นสะท้านไม่ต่างจากเหยื่อที่ถูกต้อนจนมุม เจ้าสาวที่มีน้ำตาอาบแก้ม ก้าวเข้ามายืนตรงหน้าเจ้าบ่าว มือของเธอเย็นเฉียบเมื่อแตะลงบนแขนเขา ถ้าคุณเลือกผิด ทุกอย่างจะจบสิ้น คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดใจ เจ้าบ่าวหันขวับไปมองเงาดำอีกครั้ง แต่บัดนี้ร่างนั้นเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวทิ้งรอยมืดคล้ำบนพรมสีแดงสด เสียงรองเท้าของเงาดำกดลงบนพรม ดังหนักเหมือนหินก้อนใหญ่หล่นกระแทกพื้น ทุกย่างก้าวทวีความกดดันจนหายใจไม่ออก แขกหลายคนล้มหมดสติ ร่างไร้เรี่ยวแรงกระจัดกระจายเต็มห้องโถง บรรยากาศหนาวเย็นราวกับอยู่กลางสุสาน ความมืดคลืบคลานเข้ามากลืนกินทุกมุมห้อง เจ้าบ่าวจ้องตาแดงเรืองที่ขยับเข้ามาใกล้ หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะทะลุออกจากอก เหงื่อไหลอาบลงข้างแก้ม แต่เขาขยับหนีไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว เจ้าสาวที่ยืนร้องไห้ยังจับแขนเขาแน่น อย่าเชื่อภาพที่คุณเห็น เสียงของเธอแตกพร่าแต่มั่นคง มันไม่ใช่ฉันและไม่ใช่เจ้าสาวของคุณ ทันใดนั้นแสงจากแชนเดอเลียที่สั่นไหว ส่องกระทบเงาดำโดยตรง ทำให้ผิวของมันปริแตกเป็นเส้นๆ ควันดำลอยออกมาเหมือนพิษร้าย เงาดำส่งเสียงคำรามต่ำ ดังก้องสะท้อนจนกระจกบานสูงแตกร้าว เศษแก้วโปรยร่วงลงมาเหมือนฝนแห่งความตาย สะท้อนแสงวับวาวบนพรมสีเลือดที่ยิ่งเข้มขึ้นทุกที เสียงคำรามก้องกังวานสั่นสะเทือน พื้นหินอ่อนใต้เท้าสั่นไหวจนเกิดรอยร้าวยาวเหยียด ฝุ่นผงหล่นจากเพดานสูงราวกับอาคารทั้งหลังจะถล่ม เจ้าบ่าวกัดฟันแน่น เลือดสูบฉีดแรงจนเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆ เขายกมือขึ้นกำปืนที่เหน็บไว้ข้างเอว โลหะเย็นเฉียบกดลงบนฝ่ามือที่สั่นสะท้าน สายตาของเขาสับสน หนึ่งด้านคือเงาดำที่บิดเบี้ยวชั่วร้าย อีกด้านคือเจ้าสาวผู้มีน้ำตาเปื้อนแก้ม ที่ยังจับแขนเขาไว้ไม่ยอมปล่อย เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังราวกับก้องออกมาจากทุกมุมห้อง แขกที่ยังมีสติเริ่มกรีดร้องโหยหวน พยายามผลักประตูที่ปิดตายด้วยมือสั่นระริก เงาดำค่อยๆยื่นแขนยาวผิดรูปออกมา ปลายนิ้วแหลมคมราวกรงเล็บสัตว์ ลากไปตามอากาศจนเกิดเสียงแหลมเสียดแทง เย็นยะเยือกจนกระดูกสันหลังเจ้าบ่าวชาไปทั้งแถบ เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เหงื่อไหลเข้าตาแสบจนมองภาพตรงหน้าไม่ชัด แต่เสียงเจ้าสาวกระซิบข้างหู ยังดังก้องชัดเจนยิ่งกว่าทุกสิ่งในห้องโถง เลือกฉันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หัวใจของเจ้าบ่าวเต้นรัวราวกับกลองศึก เลือดในกายเดือดพล่านจนหูอื้อ เขามองไปที่เงาดำที่กำลังขยับเข้ามาใกล้ ร่างนั้นสูงชะลูดจนศีรษะเกือบชนเพดาน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งหนักกว่าเดิม เหมือนบีบคั้นปอดให้หายใจไม่ออก รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้สะอื้น แต่ก็แผ่วเบาลงทีละน้อย ราวกับความสิ้นหวังกำลังกลืนกินทุกวิญญาณ เจ้าสาวที่ร้องไห้ยังคงจับแขนเขาแน่น นิ้วมือเย็นเฉียบสั่นระริก แววตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัวและอ้อนวอน โปรดเชื่อฉัน ฉันคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว คำพูดนั้นฝังลึกเข้าไปในใจ แต่ทันใดนั้นร่างของอีกเจ้าสาวหนึ่งก้าวออกมา เธอยิ้มหวานดงงาม ทว่ารอยยิ้มกลับบิดเบี้ยวทีละน้อย เผยให้เห็นฟันขาวที่คมราวใบมีด เสียงกรีดร้องของแขกดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น และดวงตาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เหมือนบ่อมืดไร้ก้นที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง เงาดำด้านหลังเริ่มรวมเข้ากับร่างนั้น บิดเบี้ยวเหมือนหมอกมืดที่โอบรัด จนร่างเจ้าสาวในชุดขาวดงงาม กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจนิยามได้อีกต่อไป เสียงเนื้อหนังฉีกขาดดังสะท้อน ก้องไปทั่วห้องโถงที่เงียบสงัด กลิ่นคาวโลหะลอยแรงขึ้น ปะปนกับกลิ่นไหม้ของเทียนที่ดับไปนานแล้ว ดวงตาสีดำสนิทสองข้างเบิกกว้าง เปล่งประกายเย็นเยียบราวกับหลุมศพ เงามืดพันรอบร่างเจ้าสาว ขยายออกเป็นแขนขามากมายที่ไหวกระตุกไม่หยุด แขกหลายคนล้มลงกรีดร้อง แต่เสียงพวกเขาถูกกลืนหายไปทันที เมื่อเงามืดเหล่านั้นพุ่งเข้าหา ราวกับกำลังดูดเอาลมหายใจออกจากอก เจ้าบ่าวยกปืนขึ้นเล็ง มือสั่นสะท้านจนกายแทบลั่นเอง เหงื่อไหลท่วมหน้าขาแข็งจนไม่ขยับ เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงด้วยพันธนาการที่มองไม่เห็น เจ้าสาวอีกคนที่ยังมีน้ำตาอาบแก้มโผล่เข้ามากอดเขาไว้แน่น เสียงกระซิบแผ่วเบาออยข้างหู ถ้าคุณยิงผิด คุณจะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่ เสียงหัวเราะต่ำๆของสิ่งมีชีวิตประหลาด ดังประสานกับเสียงลมหายใจของผู้คนที่ขาดห่วง แชนเดเลียเนื้อศีรษะสั่นสะเทือนแรง เศษคริสตัลร่วงหล่นลงมาเป็นฝนคมกริบ สะท้อนแสงวาบวับราวกับคมมีดนับร้อยเล่มพุ่งใส่กลางงานวิวาห์ เศษคริสตัลคมกริบตกกระแทกพื้น แตกกระจายเป็นเสี้ยวเล็กๆ บางชิ้นกรีดผิวแขกที่ยังไม่สิ้นสติ เลือดแดงสดหยดลงบนพรมสีเลือด กลายเป็นลวดลายใหม่ที่บิดเบี้ยวอย่างน่ากลัว เสียงร้องไห้ผสมเสียงกรีดร้องดังระงม แต่กลับถูกบดบังด้วยเสียงก้องของเงามืด มันหัวเราะช้าๆต่ำลึก ราวกับเพลิดเพลินกับความทุกข์ที่ก่อตัวขึ้นทุกมุม เจ้าบ่าวกัดฟันจนเลือดซึมที่ริมฝีปาก เขาเล็งปืนไปที่ร่างประหลาดตรงหน้า แต่เงามืดกลับสั่นไหว เหมือนกำลังยั่วเย้าท้าทายให้ลั่นไก เจ้าสาวผู้มีน้ำตายังคงกอดเขาแน่น เสียงสะอื้นสั่นสะท้านในอก เธอพูดด้วยเสียงแทบขาดใจ โปรดเชื่อฉันแค่หนึ่งนัดก็พอที่จะตัดสินทุกอย่าง ทันใดนั้นไฟทุกดวงดับลงสนิท ห้องโถงจมดิ่งสู่ความมืดมิด มีเพียงดวงตาสีดำสนิทและสีแดงเรืองแสง ลอยอยู่กลางความมืดราวกับดวงไฟนรก เสียงลมหายใจร้อนจัดเป่ารดต้นคอเจ้าบ่าว กลิ่นสาบเน่าโชยเข้าจมูกจนแทบอาเจียน เขารู้ทันทีว่ามันอยู่ใกล้กว่าที่คิด เพียงแค่เอื้อมมือก็สัมผัสถึงความตายได้แล้ว ความเย็นวาบแล่นผ่านแผ่นหลังเจ้าบ่าว ราวกับเล็บแหลมคมกำลังจะกรีดลงบนผิว หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา มือที่จับปืนแน่นเริ่มชาไร้ความรู้สึก เสียงฝีเท้าหนักดังวนรอบตัว ดังใกล้แต่ไม่มีร่างใดให้มองเห็น เพียงเงาเลื่อนลางไหลผ่านกำแพง เหมือนควันดำที่มีชีวิต แขกที่ยังเหลืออยู่ร้องไห้สะอึกสะอื้น บางคนพึมพำภาวนาเสียงสั่น แต่ทุกถ้อยคำถูกกลืนหาย ในบรรยากาศที่หนาวเหน็บเกินบรรยาย ทันใดนั้นแสงไฟจากเทียนเล่มหนึ่งกลับติดขึ้นเอง เปลวไฟเล็กๆสั่นระริกกลางความมืด ส่องให้เห็นร่างเจ้าสาวทั้งสองยืนเผชิญหน้ากัน ดวงตาแข็งกร้าววาววับเหมือนกระจกสะท้อนความจริง คนหนึ่งยิ้มเย็นเยียบ อีกคนมีน้ำตานองอาบแก้ม แต่ในแววตาของทั้งคู่ ต่างมีประกายมุ่งตรงมายังเจ้าบ่าวเพียงผู้เดียว เงาดำที่โอบล้อมเริ่มบิดตัว แตกแขนงเป็นแขนขาใหม่ไหวกระตุก เสียงหัวเราะต่ำหายไป แทนที่ด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา กระซิบเรียกชื่อเจ้าบ่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนบ่วงที่ไม่มีวันปลดออกได้ เสียงกระซิบเรียกชื่อดังสะท้อนก้อง ราวกับมีร้อยเสียงซ้อนทับกัน บางเสียงอ่อนหวานบางเสียงแหบพร่า แต่ทั้งหมดต่างแทรกเข้าไปในสมองจนเวียนหัว เจ้าบ่าวกุมศีรษะแน่น ความเจ็บแล่นปวดแปลบเหมือนกะโหลกจะแตก ภาพตรงหน้าพร่าเลือน เหลือเพียงร่างเจ้าสาวสองคนที่ซ้อนทับกันไปมา ไฟเทียนส่องให้เห็นเงามืดที่บิดเบี้ยว เงานั้นค่อยๆคลานลงมาตามพรมสีเลือด ทิ้งรอยคราบดำไม่ติดเป็นเส้นยาว เหมือนร่องรอยของบางสิ่งที่ไม่มีวันลบเลือน เสียงแชนเดอเลียที่แตกร้าวดังลั่น เศษคริสตัลหล่นใส่พื้นทีละน้อย แต่ทุกหยดเสียงนั้นกลับเหมือนเข็มแหลม แทงลึกเข้าไปในโสตประสาท เจ้าสาวที่ร้องไห้เอ่ยขึ้นอีกครั้ง น้ำเสียงแผ่วแต่ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน คุณต้องเลือกตอนนี้ก่อนที่มันจะกลืนกินเราไปทั้งหมด เงาดำแผ่ขยายจนเต็มห้องโถง แสงเทียนเพียงเล่มเดียวสั่นแรง เปลวไฟเอียงโยกเหมือนใกล้จะดับ และในเงานั้นดวงตาสีแดงคู่ใหญ่ เบิกกว้างขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มอันน่าสะพรึง รอยยิ้มของมันบิดเบี้ยว เผยให้เห็นแถวฟันคมเรียงซ้อนหลายชั้น แต่ละซี่แหลมยาวดุจมีดโกน แสงไฟสลัวสะท้อนบนคมฟันนั้นวับวาว เจ้าบ่าวหายใจติดขัด อกกระเพื่อมแรงเหมือนถูกบีบอัดด้วยหินหนัก เหงื่อผสมเลือดที่ริมฝีปากไหลซึมลงมา หยดลงบนด้ามปืนที่เขายกขึ้นสั่นระริก เจ้าสาวทั้งสองก้าวเข้ามาใกล้ ร่างของพวกเธอถูกกลืนด้วยเงามืดครึ่งหนึ่ง ราวกับมีบางสิ่งพยายามฉีกแยกตัวตนออกจากกัน หนึ่งคนยิ้มร้ายอีกคนร้องไห้สะอื้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีก คราวนี้แหลมสูงจนแก้วหูแทบแตก ชื่อของเจ้าบ่าวถูกเอ่ยซ้ำไปมาไม่หยุด แทรกซึมเข้าไปในหัวใจเหมือนคำสาป พรมสีแดงใต้เท้าเริ่มชุ่ม คราบเลือดไหลแผ่ขยายออกเป็นวงกว้าง กลิ่นคาวลอยอบอวนจนแทบหายใจไม่ไหว ราวกับทั้งห้องโถงถูกกลายเป็นแท่นบูชาโบราณ เจ้าบ่าวกัดฟันสุดแรง ปลายนิ้วกดแน่นลงบนไกปืน หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด ขณะที่เงามืดโน้มร่างสูงเข้ามาใกล้ จนลมหายใจร้อนจัดเป่ารดใบหน้าของเขาโดยตรง เสียงขู่ต่ำสะท้อนสะเทือนกำแพง ราวกับเสียงสัตว์ป่าหลายตัวคำรามพร้อมกัน พื้นห้องโถงสั่นสะเทือน เศษคริสตัลที่ค้างอยู่บนแชนเดอเลียร่วงหล่นกระทบพื้นเป็นสายฝน เงามืดค่อยๆโน้มร่างลง ดวงตาสีแดงเพ่งตรงไปยังเจ้าสาวที่ยืนขวาง ความเย็นแผ่ซ่านออกจากร่างมัน จนผิวหนังของทุกคนในห้องเป็นลมหนาวยะเยือก เจ้าบ่าวพยายามตะโกนห้าม แต่เสียงของเขาไม่ออกมาแม้แต่คำเดียว ลำคอแห้งผากเหมือนถูกกดทับด้วยหิน มีเพียงเสียงหอบสั้นๆที่หลุดออกมา เจ้าสาวอีกคนยกยิ้มช้าๆ ริมฝีปากแดงสดโค้งขึ้นอย่างน่ากลัว เธอเอื้อมมือไปแตะเงามืด ราวกับเชื่อมต่อกับมันอย่างสมบูรณ์ ทันใดนั้นเสียงแตกดังเปรี้ยง ไฟเทียนเล่มสุดท้ายดับลงทันที ความมืดสนิทเข้ากลืนทั้งห้องโถง เหลือเพียงแสงสีแดงสองดวง ที่ลอยอยู่กลางอากาศและขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แสงสีแดงสองดวงเบิกกว้างขึ้น ราวกับตาของอสูรโบราณที่ตื่นจากการหลับไหล มันส่องสะท้อนทั่วห้องโถงมืดทึบ เผยให้เห็นเศษซากคริสตัลและร่างแขกที่ล้มระเนระนาด เสียงลมหายใจหนักหน่วงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงหนึ่งแต่เป็นหลายสิบเสียงประสาน ดังรอบทิศทางเหมือนกำแพงทั้งสี่หายใจพร้อมกัน อากาศรอบตัวหนาวจัดจนเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะบนกระจก เจ้าบ่าวทรุดลงคุกเข่า มือยังคงกำปืนไว้แต่ไร้เรี่ยวแรงจะลั่นไก เขามองไปที่เจ้าสาวทั้งสอง ร่างหนึ่งถูกกลืนด้วยเงามืด อีกร่างยังยืนสั่นสะท้านด้วยน้ำตาเต็มใบหน้า เสียงกระซิบดังชัดขึ้นกว่าเดิม ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเรียกชื่อ แต่เป็นประโยคยาวเหยียดที่ฟังไม่ออก ทว่าทุกถ้อยคำทิ่มแทงเข้าไปในจิตใจ เหมือนพันธนาการที่บีบรัดไม่ให้ดิ้นรนหนี พื้นพรมสีเลือดค่อยๆโป่งนูน คล้ายมีบางสิ่งกำลังดันขึ้นมาจากใต้พื้น รอยแตกแผ่กระจายออกไปเป็นเส้นยาว และจากรอยแยกนั้นกลิ่นสาบคาวรุนแรง ทะลักออกมาปกคลุมห้องจนแทบขาดอากาศหายใจ เสียงหินแตกกระจายดังสะท้อนก้อง แท่นพิธีแต่งงานที่เคยงดงามจมหายลงในรอยแยกมืดดำ เศษดอกไม้โปรยร่วงตามลงไป เหมือนพิธีที่ถูกสาปให้สูญสลายตลอดกาล กลิ่นกำมะถันคละคลุ้งรุนแรง แสบจมูกจนแขกที่เหลืออยู่ร้องไอสำลัก ความมืดจากรอยแยกเริ่มพวยพุ่งขึ้นสูง บิดตัวกลายเป็นเงาร่างนับไม่ถ้วน ซ้อนทับกันจนมองไม่ออกว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ เจ้าสาวที่มีน้ำตาอาบแก้มทรุดลงคุกเข่า เสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงคร่ำครวญสิ้นหวัง มันจะกลืนทุกสิ่ง ทั้งชีวิตทั้งคำสาบาน น้ำเสียงของเธอสะท้อนก้องในห้องโถงว่างเปล่า เจ้าบ่าวพยายามพยุงร่างที่แทบไร้เรี่ยวแรง มือสั่นไหวขณะยกปืนขึ้นเล็ง สายตาพร่ามัวด้วยเหงื่อและเลือด แต่ยังจับจ้องไปยังเงาดำหมาที่คืบคลานออกจากรอยแยก ทันใดนั้นเจ้าสาวอีกคนยิ้มกว้าง ริมฝีปากแดงฉ่ำเปื้อนเลือด เธอก้าวไปยืนเหนือรอยแยก และยกแขนขึ้นราวกับต้อนรับบางสิ่งจากความมืด เสียงหัวเราะของเธอดังก้องสะท้อน ประสานกับเสียงคำรามจากใต้ดิน จนห้องโถงทั้งห้องสั่นสะเทือนราวกับจะถล่มทลาย เสากลางห้องโถงแตกร้าวดังสนั่น เศษปูนถล่มลงมาพร้อมฝุ่นหนาทึบ แขกที่ยังเหลือกระเสือกกระสนหาที่หลบ แต่แขนเงาดำไล่กวาดคว้าพวกเขาไปทีละคน เสียงกรีดร้องขาดห้วงกลายเป็นความเงียบ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม รอยแยกกลางพื้นกว้างขึ้น จนเกือบกลืนแท่นพิธีและพรมทั้งผืนหายวับ เจ้าสาวที่ยืนยิ้มถูกเงามืดโอบรัด ร่างเธอบิดเบี้ยวเข้ากับความมืดสนิท ดวงตาสีดำส่องวาวเหมือนเปลวไฟนรก เสียงหัวเราะของเธอก้องสะท้อนหลายทิศทาง ไม่มีใครหนีได้แม้แต่เธอ เจ้าสาวที่มีน้ำตาโอบกอดเจ้าบ่าวแน่นขึ้น มือเธอสั่นจนเขารู้สึกถึงความสิ้นหวัง แต่ดวงตาเธอยังมีแสงแห่งความหวังริบหรี่ คุณเท่านั้นที่หยุดมันได้ เจ้าบ่าวหอบหายใจแรง เสียงหัวใจดังในอกเหมือนกลองศึก ปืนยังอยู่ในมือสั่นระริกแต่มั่นคง เขาก้าวถอยหลังจนชิดผนังหินเย็นเยียบ สายตาเหม่อมองไปยังร่างของเจ้าสาวทั้งสอง ก่อนเสียงคำรามจากรอยแยกจะดังก้องอีกครั้ง จนทั้งพื้นสั่นสะเทือนเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย ChatGPT เซเงามืดมหึมาพุ่งทะลักขึ้นมาจากรอยแยกครั้งสุดท้าย เสียงคำรามสะท้อนสะเทือนจนโคมไฟทั้งหมดดับวูบ ความมืดปกคลุมห้องโถงราวกับโลกถูกกลืนหายไป เจ้าบ่าวยกปืนขึ้นสูง แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังปนความมุ่งมั่น เขาหันไปสบตาเจ้าสาวที่ยังร้องไห้ และพยักหน้าเพียงเล็กน้อยเหมือนคำสัญญาสุดท้าย ทันใดนั้นแสงสว่างวาบก็พุ่งออกจากปืน แรงระเบิดสะท้อนก้องกระแทกกำแพงห้องโถง เงามืดที่โอบรัดทุกสิ่งกรีดร้องลั่น ก่อนจะถูกแสงนั้นฉีกกระจายเป็นเศษเถ้าควัน รอยแยกใต้พื้นค่อยๆปิดลง เสียงคำรามค่อยๆจางหายไปเหมือนฝันร้ายที่ถูกกลืนกลับ ทิ้งไว้เพียงซากห้องโถงพังยับ และความเงียบงันที่กดทับทุกลมหายใจ เจ้าสาวที่เหลือทรุดตัวลงข้างเจ้าบ่าว เธอกุมมือเขาแน่นน้ำตายังคงไหล คุณทำได้แล้ว ทุกอย่างจบแล้ว เสียงเธอสั่นสะท้อนแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ เจ้าบ่าวค่อยๆปิดตาลง ท่ามกลางเศษซากและกลิ่นเลือดที่ยังอบอวล ในความมืดเงียบสงัดมีเพียงเสียงหัวใจสองดวง ที่ยังคงเต้นประสานกันอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ราวกับคำสัญญาแห่งรักที่ยังไม่ดับสูญไปพร้อมความมืดนั้น